สวัสดีครับผม วันนี้ เวลาชาวอุดรจะ ออกตามหา ล่าไอ้ช่อนอีกรอบหนึ่งครับผม หลังจากที่ รอบที่แล้วยังบ่เห็น ไอ้ช่อนนะครับ ยังบ่เห็นปลาค่อ ที่ว่ามันผมปล่อยผมเลี้ยงไว้ในสระนะครับ มามื้อนี้ก็เลย มารอบสองครับผมมาเบิ่งกันครับ ว่าสิมีบ่ โอ้มันก็ขี้ตมฮะ ปลาก็มีอยู่ครับ แต่ละปลาที่เห็นปลาอยู่ โอ้ปลาน้อย
โอ้โหตัวบักใหญ่
ปลาครับผม โอ้ ปลา
ปลาดุกใหญ่ก็มี
ดุกใหญ่ก็มีครับ ดุกน้อย ช่อนสิเห็นบ่น้อเนาะ เห็นแต่ ลูกน้อยครับผม ก็มาเป็นลูกมันฮะ ขี้ตมก็หลาย ตั้งแต่ขี้ตม โอ้โอ้ปลาดุกออก
โอ้โหโอ้โดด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 
ปลาดุกโดดโดดออกครับผม ปักมือซะละ เอ๊ะ เป็นมากคือที่จะ ปลาดุกน้อย ตัวใหญ่นี่ก็อยู่นี่
นี่ปลาช่อนบ่
ปลาช่อนไปใส่
ช่อน
ปลาค่อไปใส่น้อ โอ้นี่ตัวใหญ่ครับผม
ดุกใหญ่ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ย ได้แต่โต ได้แต่ปลาดุกน้อยครับ โอ้ ตัวใหญ่ก็มีอยู่
โอ้หลายอยู่เด้
หลายอยู่แต่ว่า แต่ตัวน้อยๆแต่ลูกมันตัวน่ะ ไอช่อนไปไสน้อไอช่อน
อื้อหือ โอ้โห
โอ้ ตัวนี้
หลายเลยแหละ
ตัวนี้ได้อยู่
อือหือปาดปาดอิหยังน่ะ
โอ้โอ้โอ้ ปลาปลาปลา
เอาก่อนเอาก่อน
ปลาออกปลาออก
ตัวบักใหญ่เลย เอาใส่ในกระซ้ำใหญ่
อืม อืม โอ้โอ้โอ้
เบิ่งดูล่ะ
โอ้
ตัวใหญ่บ่
นี่ครับ เอาเอาเอา
เอามาใส่ซ้ำใหญ่ซะ ดูสองตัว อืม เยอะมาก
นี่ครับ
มีไหมปลาช่อน
ช่อนไปใส่น้อง
โอ้นั่น
โอ้ ได้ละ
น่าจะใช่แล้ว อุ้ย โดดออกไอช่อนโดดออก
เอา โอ้ ช่อนและปลาดุก ตัวนี้เลยได้ละ ใช่ละเมื่อกี้ ปลาดุกน้อย
อืมเห็นไหมว่าไง หมดละ
เอ๊ะบักใหญ่ไปไสเนาะ ใช่ล่ะ บักใหญ่ไปไสเนาะ
เจอแต่ปลาดุก พอแต่ปลาดุก
ปลาดุก อ้าว บักใหญ่เมื่อกี้ไปไสเนาะเนาะ ใช่ละ เอาไปใส่เนาะ
ไม่ได้ดอกมั้ง สงสัยต้องเอาน้ำออกอีก
ต้องเอาน้ำออกอีกก่อน ใช่ละ
มันหลีอยู่ในขี้ตม
อ๋อปลา
สงสัยต้องเอาน้ำออกอีกก่อนล่ะ
อืม อยู่ในนี่แหละ
เดี๋ยวเอาน้ำออกอีกก่อนจั่งหาใหม่มั้ง
เอ๊
น่าจะไม่ได้หรอก
บ่เห็นเลย
อืม
โอ้
ต้องเอาน้ำออกอีกประมาณ
น้ำมัน
เกือบหมด
น้ำอยู่หม้องนี้มันเลิกอยู่ครับผม
อืม
ก็เลยเอายากเห็นตักได้อยู่เมื่อกี้โดดออก เดี๋ยว เวลาสิมา เป่งน้ำให้มันแห้งเลยครับเพื่อที่จะเป็นล้างบ่อ จะได้ เก็บปลาออกให้หมด โอ้ ยังบ่ได้คือเก่าครับผมใส่เบิ่งดู ได้หลายปานใดเนี่ย นี่ครับพี่น้องนี่ มีปลาเข็งไงโอ้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้
<laughs>
โอ้ยเนาะ
<chuckles> โดดขึ้นฝั่งแล้วน่ะ
ใช่ล่ะ
โดดขึ้นฝั่งตรงนั้น
ใช่ล่ะ
ทางพู้นเห็นบ่ โอ้นั่นน่ะน่ะนั่นน่ะน่ะนั่นน่ะ <chuckles>
ช็อตเด็ดครับผม
เอามาโชว์สิโชว์สิอะไร
นี่
มันอิหยังล่ะบัดนี้ป๊าด
ครับผม ได้กบครับผม
คักแท้วะ
บักอ้วนเลยครับบักอ้วนเลยบักเอฟเลย
ออมแลงแลงออมแลงเลย
<laughs> นี่แหละครับ <laughs> ช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับผม
โชว์ดูโชว์ดู
ครับ
<laughs>
<laughs> นี่บ่ได้บักช่อนยังได้บักนี่ยังโอเคครับผมนี่
เอามาโชว์เลย
ตัวใหญ่อยู่ครับผม พอได้ ออมอยู่
ปลากระแยงก็มีบ่
เอาลงนี่เนาะ
อืม
สิโดดบ่ล่ะ โดด โอ้โอ้โอ้ โอเคครับผม เดี๋ยว สิได้เอาน้ำออกแล้วก็ จั่งเสีย หาบักช่อนอีกทีหนึ่งมื้อนี้ก็หาบ่พ้อครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ ติดตามรับชมเคยลาซาวอุดรนะครับมีแนวดีๆมาฝาก พ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับผมเอาเป็นว่ามื้อนี้ล่าไอ้ช่อนก็ยังบ่พ้อแต่ว่าได้ กบครับผมได้กบใหญ่ นี่แหละ โอเคนะครับ มื้อนี้ก็เขยหล่าชาวอุดรก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อที่ติดตามเขยหล่าชาวอุดรมาตลอดครับ ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เขยหล่าชาวอุดรนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม